ขบวนแปดสี่นะครับ รถด่วนแปดสี่เข้ามาแล้ว โอ้โหมาวิ่งสวนกับรถไฟฟ้าสายสีแดง วิ่งระดับบนนะฮะตู้นอนก็เยอะ เข้าสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เดินทางกันปลอดภัยครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงาน